สวัสดีครับผมเซลแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Suzuki Ertiga GX Suzuki Ertiga GX คันนี้นะครับ เป็นรถสีแดงนะครับผม คันนี้ก็เป็นรถที่เตรียมจะส่งมอบนะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่า คันนี้ได้ทำการหุ้มหลังคาแล้วก็หูกระจกสีดำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยครับว่าตัว GX จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับ Suzuki Ertiga GX นะครับ ก็จะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ส่วนล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยที่แบบว่าทำ two-tone นะครับ มาจากโรงงาน แล้วก็มือจับประตูโครเมียม ส่วนตัวกันสาดนี้จะเป็นที่เซลล์ติดเพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสติกเกอร์ปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ส่วนตัวท็อปเนี่ยก็จะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบลายไกด์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันเลยครับผม เป็นด้านในของ Ertiga ตัวท็อปนะครับ ข้างในก็จะเป็นลายไม้ตรงคอนโซล แล้วก็ด้านข้างนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนัง แล้วก็มีลายไม้อยู่ด้านข้างนะครับ มีหน้าจอมาให้ แล้วก็เป็น Air Auto นะครับ พร้อมกับสายชาร์จ คันนี้ก็จะมีติดกล้องหน้าเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีที่พักที่พักแขน ส่วนอันนี้เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ อันนี้ทางเซลล์เขาจัดมาให้เลยนะครับ มีหุ้มด้านข้างด้วยนะครับ อ่า ข้างในก็หุ้มหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเรือนไมล์ Suzuki Ertiga นะครับ ตัวเรือนไมล์เนี่ยก็จะบอกอวัดรอบแล้วก็วัดความเร็วนะครับ ส่วนตรงหน้าจอเล็กๆนี้ก็จะบอกเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็มีเวลาอุณหภูมิภายนอกนะครับ แล้วก็กี่กิโลลิตร อ่า ตัวนี้ก็จะปรับได้มี trip A trip B เนาะ trip A trip B ส่วนตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ average แล้วก็ range นะครับ ปกติทั่วไปเลย อ่า อันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ BLACK Suzuki Automobile เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee.